หลายคนน่าจะรู้จัก akaso eiji มาจาก cherry magic ใช่ไหมคะ และล่าสุด eiji ก็รับบทในภาพยนตร์ที่ทำเงินในญี่ปุ่นไปกว่า สองพัน ล้านเยนเรื่องนี้ค่ะ สามร้อยหกสิบหก วัน โดยหนังเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงรักอมตะของวง hy ที่ชื่อว่า สามร้อยหกสิบหก days ซึ่งกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะคะ เนื้อเพลงเนี่ยก็จะเล่าถึงความรักของคนที่เลิกรากันไปแล้ว แต่ยังคงคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกันอยู่เสมอ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็เหมือนในเนื้อเพลงเลยค่ะ สามร้อยหกสิบหก วันจะพาเราไปเฝ้ามองความรักของหนุ่มสาวที่เติบโตไปด้วยกันตั้งแต่วัยเรียนจนถึงวัยทำงาน แล้วพอดูจบก็เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมมันถึงทำเงินได้ถึง สองพัน ล้าน ไม่ใช่เพราะมันน่ารักจนยิ้มตามหรือว่าเศร้าจนเสียน้ำตานะคะ แต่เพราะหนังมันไม่ได้เล่าแค่ความรักของหนุ่มสาว แต่ยังโอบกอดความรักในหลากหลายแง่มุมที่ทั้งอบอุ่นและสำคัญไม่แพ้ความรักระหว่างคนสองคนเลยค่ะ ยิ่งถ้าใคร relate กับความสัมพันธ์แบบในหนังเนี่ยบอกเลยว่าเสียน้ำตาแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมไปรับชมกันได้ที่เมเจอร์ทุกสาขานะคะ แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าประโยคความรักยังคงอยู่แม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันซึมลึกลงไปในใจของเราแล้วจริงๆ